เคยตามเสด็จอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้ก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วผมอายุน้อยกว่าท่านแต่ว่า ท่านทรงมีขัตติยมานะมาก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงนั้นน้ำท่วมแล้วท่านก็รับสั่งบอกว่าอยากจะไปมอบถุงยังชีพจังแต่ว่าขอไม่ออกข่าวนะอยากจะไปเงียบๆซึ่งคนในพื้นที่ไม่รู้หรอกว่าพระองค์ภาเสด็จแต่ระหว่างบ้านเนี่ยมันอยู่ไกลกันตอนแรกก็ส่งพระดำเนินไอเราก็เดินไหว สักพักส่งวิ่งผมวิ่งไม่ไหวแล้วหมดแรงจริงๆ ท่านวิ่งประมาณ สองถึงสาม กิโลแต่ละจุดแต่ละบ้าน ถุงยังชีพก็ใส่รถตามท่านไปท่านก็ผ่านบ้านอย่างเงี้ยได้รับถุงยังชีพแล้วยังคะมีอะไรกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพที่ที่ประทับใจมากเพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้เป็นการบอกชาวบ้านว่าท่านจะเสด็จบ้านบางหลังท่านก็ไปยืนอยู่ตรงต้นไม้แล้วก็รับสั่งเสียงดังออกไปบอกว่า กินข้าวแล้วยังคะได้ถุงยังชีพแล้วยังคะคือคนในบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะใครหรือพอออกมาก็ตกใจว่าเป็นทูลหม่อมภาเสด็จไปเองโดยแบบไม่ได้ทราบล่วงหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยท่านก็พระราชทานถุงยังชีพให้ คือเรื่องของการบรรเทาทุกข์ที่มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาทำมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย ท่านต้องใช้คำว่าแอบไปทรงบรรจุถุงยังชีพด้วยพระองค์เองหลายครั้งทั้งที่ทรงพระภารกิจเยอะมากทราบว่าหมายท่านเยอะมากแต่ท่านก็สละเวลาไปบรรจุถุงยังชีพด้วยพระองค์เอง ยกถุงยังชีพซึ่งถุงยังชีพเนี่ยถุงหนึ่งหนักประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง กิโล ผูกถุงส่งถุงขึ้นรถ ทำหลายครั้งมาก แล้วก็ตั้งแต่กระบวนการเล็กๆฮะเอาถุงอย่างเช่นกล่องยาเนี่ยมัดใส่ถุงพลาสติกเนี่ยก็ทรงมัดเองซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นข่าวใดๆแต่โปรดที่จะไปทำเพื่อจะเห็นว่า ท่าน ทรงให้ความสำคัญกับรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการบรรจุถุงก็ดีความเป็นอยู่ของคนที่มาช่วยเป็นยังไงกินอะไรอยู่ครบไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นทรงรายละเอียดมากจริงๆก็มีหลายเหตุการณ์นะครับเวลาท่านทรงงานแต่ละครั้งบางทีท่านก็จะพ่วงมูลนิธิอื่นๆในพระอุปถัมภ์ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายของท่านเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีแค่เพื่อนพึ่งพาวันเดียววันอื่นท่านก็ยังมีอีกหลายงานแต่ว่าเห็นแล้วแบบคือทรงวิ่งทรงยกคือ ต้องใช้กำลังมหาศาลในการที่จะต้องทำงานแต่ละงานแล้วไหนจะความคิดอีกมันรู้สึกว่าแบบ ทำไมท่านจะต้องเหนื่อยขนาดนี้